แล้วรากจำลองนะคะ ถ้าออกดอกมันก็จะสวย เราจะพา เอฟ ซี ไปดู คอสมอสก็โตนะคะโอ้ตรงนี้ ที่ป้าปลูกผักโรยไว้ก็ เริ่มขึ้นแล้วนะ เมื่อวานป้าจะนั่งก็ได้มาแต่งกิ่ง ต้นไม้นะ กิ่งต้นไม้ คิดว่ามองตรงไหนก็จะมีกล้วยไม้แบบ บานสะพรั่งไปหมดเลย ต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็มี ต้นนี้ก็มีอารมณ์
Mit
แล้ววันนี้ เราจะมาตัดกิ่ง ตัดกิ่งที่มัน พูดพูดแล้วก็ ทำเลยนะคะที่ ที่ดอกจะส่งเกสร
สวัสดีค่ะ
เอาเครื่องมือ ป้าก็ผักไม่ได้ ปัจจุบันก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งนะก็จะเล็มดอกที่มันเหี่ยวๆไม่ออก เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดู มอสมอสบอกว่าที่ป้าป้าคิดว่า มีกรรไกรแต่งกิ่ง เดี๋ยวป้าที่บ้านจะเอาออก นอกตะกร้า นี่นะ เราจะกลับมาสวนเรานะ ถ้าเราทำความสะอาด ก็สวนคอสมอสเราจะดี ต่อนะคะที่ เราจะทำอะไร เราโรยอาหารให้มดกินนะ เพราะมดมันเยอะมาก ไม่ชนะไม่ชนะ
สวัสดีค่ะคุณเอเอ
โรยเลย
ฝนตก โอ้กรุงเทพฝนตกเลยย่า
มันก็ไปทั้งรัง หน้าออฟฟิศ
อืม ที่นี่ฝนไม่ตกนะ คุณเอเอ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานเราก็ได้เอาน้ำใส่ฝนตกหมดแล้ว
เสือบอกที่นี่ตกวันที่สิบสามนะ สิบสาม สิบสามฝนตก อืม
ป้าสวนผัก
ทักทายกันก่อนนอนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบนาที อืม
สองรอบเลย
นอนหลับกันหมดแล้วมั้ง เอฟ ซี ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะ เด็กๆไปเรียนเทควันโดไหมย่า ไม่รู้งานวัดที่ไหน เสียงเพลงตึ้มตึ้มตึ้ม โอ้ แบตจะหมด เออแบตจะหมด แม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าท้ายบ้าน อิตาลีบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ <laughs> ที่นี่ก็ อ่า สองทุ่มครึ่งนะ
กวาดไปเมื่อกี้เนี้ย
วันนี้ก็ไปสกลนครเนาะอืม พี่นวัดพาพา พาไป บ้านยายฮันนี่
ข้างล่าง
ไปก็ ไปก็บ่ายบ่ายก็ สิบสิบ จะสิบเอ็ดโมงแล้วไปออกจากนี่เนาะอืมไปถึงโน่นก็ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละอืม ก็นั่งรถไม่ได้หยุดเลยนะอืม อืม ไปถึงก็พากันสนุกไหมเห็นไหว้พระ
งาน
องค์ใหญ่ค่ะ ก็อ่า เป็นเป็นพระ เป็นพระรูปใหญ่ที่อยู่ข้างๆบ้านยายนี่เนาะ พี่นวัดเขาเคยไปเขาไปไหว้ แล้วก็พาป้าที่บ้านกับเสือไปเขาก็ พากันไปไหว้อีกนะอืม ไหว้ไหว้แล้วก็ พากันไปเซเว่น พากันไปเซเว่นแล้วก็กลับจากเซเว่นแล้วก็ ส่งยายนี่กลับบ้าน แล้วก็ไปลาพ่อแม่ยายนี่เนาะ แล้วก็ป้าที่บ้านกับ พี่นวัดเสือก็ก็กลับ กลับก็ไปสกลนครอีก ไปซื้อกล่อง แพ็คปลาร้าให้ป้าป้าสวนผักเนาะ ซื้อมาเต็มกระบะเลยนะคันข้างหลัง ก็เลยไปสกลอีกกลับมาก็ประมาณ ทุ่มนึงเกือบมืดมืดแล้วอ่ะ กลับมาก็มาอาบน้ำ นั่งลง นั่งดูคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไลน์นะคะวันนี้ วันนี้เราจะไลฟ์ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ อืม นะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ มาทักทายกันนะคะ ทักทายก่อนนอนนะ แม่ซูซาน่าเป็นไง ฝนตกไหม ย่าบอกว่า อ่า กำแพง ไอ้กรุงเทพฝนตก ไม่รู้เสียงดนตรีมันมาจากไหน บึ้ม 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 ขึ้นไลฟ์ก็ง่วงนอน จะได้ถึง ยี่สิบ นาทีไหมเนี่ย อืม แม่เห็น ตาปุ๊เก้าสิบสองแข็งแรง มากค่ะ ใช่ เราพูดอะไรแก แกรู้หมดเลย อืม หูตาแกยังดีนะ ฟันแกก็ยังอยู่ อืม ยังแบบ ยังไม่มีวี่แววที่ว่า อาจจะ จะ จะเจ็บจะป่วยเลย ดูแข็งแรงมาก อืม
สวัสดีค่ะ นะคะ
คนเราเนาะ อายุ เก้าสิบสอง ปีแล้วยังแข็งแรงขนาดนั้นน่ะ
รอบสอง
เราจะอยู่ถึงหรือเปล่า <chuckles> จะอยู่ถึงไหม ไม่ถึงเนาะ อืม
เกียร์ เอามาโรยนะคะ ยกลังเลยนะคะซึ่งยกลังเลย
เสียงกลองมันตุ้ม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  ไม่รู้ว่าบ้าน บ้าน
สวัสดียามเช้านะคะ
ไหนเพลงมันดัง
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของป้าที่บ้านนะคะ เราจะเดินทางไปท่าพระ ก็ดูนะป้าที่บ้านมาก็คือดี คือนะคะว่า
แม่เห็นความ
มากเลยนะคะที่
อะไร เห็นไหมความจำดี
เรามา
มากเลยสุดยอด ตาของ
คือ
ให้ได้ร้อยปีค่ะ <chuckles> คงจะได้ร้อยปีแหละ ดูท่าทางแกยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ อืม
อืม อร่อยมากนะคะ
วันนี้ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะแม่ซูซาน่า
วันนี้
กินข้าวเกรียบปากหม้อไปสองตัวอิ่มเลย แล้วก็กินหอยจ้อไปหนึ่งไม้ อืม แม่เห็นตาแล้วแม่ต้องแข็งแรง กับตาค่ะ
นะคะไอ้ตู้มีที่ไป
นอนหลับกันแล้วหรือไง นอนหลับกันแล้วหรือไง ทักทายก่อนนอนก่อนนะคะพี่จ๋า แม่ต้องสู้ค่ะ อืม แม่ซูซาน่าก็แข็งแรงอยู่แล้วนะ อืม คล่องแคล่วว่องไวกว่าป้าที่บ้านอีกนะ ได้ยินเสียงดนตรีมันตึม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  ตึมตึมตึมไม่รู้เขามีวัดอะไรกันไม่ห้วยน้ำเที่ยงหรือเปล่า มันดังมาจากทางนี้ ห้วยน้ำเที่ยงนะ อืม วันนี้ปลาร้าของป้ามาเลยนะคะ เอฟ ซี อืม มาล่วงหน้าก่อนหนึ่งรังนะอีกอีกอีก อีกวันจันทร์แล้วก็มากันนะอืมวันนี้ป้าที่บ้านได้ซื้อกล่องมาเต็มคันรถเลยนะ ซื้อมาจากสกลนครนะ คนที่ที่สั่งอ่าน้ำปลาร้ากับป้าที่บ้าน มาแล้วนะคะมาแล้วไม่เกินวันอังคารส่งแน่นะสิ สวัสดีค่ะทั้งสิบแปดท่าน แม่เห็นค่ะแม่เห็นค่ะขวดสี ส้ม รสอะไรสีสีส้ม แกง ฝาสีแดงตำ คุณบำรุงสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ฝาส้มต้มฝาส้ม แกง ฝาแดงตำส้ม อายอ้วก
ตั้งใจ ไอ้นี้ที่มี ที่นี้ที่มี ไอ้นี้ใจไอ้นี้ใจ
มีปลาร้าส่วนตัว คุณปารณีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนนอนนะคะ ทักทายพูดคุยนะ ฝากไปดูคลิปให้สวด้วยนะคะป้าที่บ้านก็วันนี้ป้าที่บ้านได้เก้าคลิปนะดีฝากไปดูด้วยนะถ่ายตาปุ๊มาแต่ไม่ได้ลงนะอืม ขอบคุณนะคะ
เพราะว่า ไปเที่ยว
ดูดิ ขึ้นไลฟ์ทีไรก็จะง่วงนอนหาวนอนอย่างนี้ทุกทีเลย สวัสดีก่อนนอนนะคะ เอฟ ซี
ที่บ้านเราเป็น
<coughs>
ก็จะเป็น
<coughs> อย่าเพิ่งง่วงนะ ป้าไทยบ้านเพิ่งสิบนาทีค่ะ <laughs> เพิ่งจะอ่านั่งรถวันนี้ก็ ป้าไทยบ้านก็หลับตลอดทางเลยอืม เตือนใจสวัสดีค่ะ
ก็คือก็
สวัสดีนะคะ ไปคุณเคเคสวัสดีค่ะ คนนอนดึก คุณทองแขสวัสดีค่ะ คุณทองแขบอกสวัสดีค่ะ จะลง แล้วเหรอคะอ๋อ ปัจจุบันจะขึ้นสักยี่สิบนาทีนะ <laughs> แม่สุสานาบอกว่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ไปไหนกันหมดคะมาช่วยกันกดไลค์แชร์ให้ป้าไทยบ้านหน่อยค่ะอืม ใส่ วันนี้เขาไปอยู่กับ ไหนกันหมดป้าไทยบ้านก็ยังไม่รู้นะ ว่าเขาไปไหนกันหมด คุณจริยาสวัสดีค่ะ แม่สุสานาก็คุณ
เยอะมากเลย
คุณปารินีสวัสดีนะคะ แม่เห็นจ่าเอ็มทานข้าวกับมืด สงสัยไปหา สองหนุ่มค่ะ ไม่มีใครขึ้นไลน์นะแม่ดูดูป้าที่บ้านดูแล้วอืม อ่า แม่เออคุณดวง ขวัญสวัสดีค่ะคุณอ่า เอ็ม เอ ศูนย์ สามสวัสดีนะคะ
ประมาณนี้
ดึกแล้วเนาะมันดึกแล้วประมาณ สองทุ่ม
ผมจะดู
หัวค่ำก็ไม่ได้ขึ้นไลน์นะ หัวค่ำก็มัว มัวแต่อ่านั่งรถ <laughs> นั่งรถ คุณดวงแขบอกสวัสดีค่ะคุณวันเพ็ญ เขาไปเที่ยวงานกันหมดนะสิ ไปเที่ยวงานกันหมด ยังไม่ดึกเพราะ ตอนนี้แม่มาเมืองไทยสองทุ่มยังไม่นอนเลยค่ะ คุณดวงแขบอกว่าสวัสดีค่ะคุณบำรุง งานอะไรคะไม่รู้เหมือนกันตุ้มตุ้มตุ้มได้ยินงานอยู่ตรงฝั่งนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยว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 ป้าที่บ้านขอลงไลน์เนาะ สิบแปดนาทีพอดีเนาะสิบแปดนาทีทักทายกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณตีสี่กว่าๆนะคะเดี๋ยวป้าที่บ้านจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะตี เนาะคุณแม่สุซาน่า ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะคะคุณดวงแข ขอบคุณนะคะคุณ เอ็ม เอ ศูนย์ สาม ขอบคุณนะคะ คุณปารณีคุณดวงแข คุณจริยาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ